MB06 Pat Winnawich Sripasong อายุ 24 ปี น้ำหนัก 70 กิโลกรัม ส่วนสูง 179 เซนติเมตร ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์และธุรกิจส่วนตัวครับ
แพทหนุ่มอินฟลูเอนเซอร์เขาไม่เคยคิดที่จะประกวดเวทีไหนมาก่อน เพราะไม่มั่นใจว่าจะทำออกมาได้ดี แต่ด้วยความเชื่อที่ว่าการให้โอกาสตัวเองได้ลองทำในสิ่งที่แตกต่างจากเดิม จะสร้างประสบการณ์ใหม่ที่คุ้มค่าให้เราเสมอ จึงทำให้เขามายืนอยู่ที่นี่ในตอนนี้
Pat, a young influencer, never thought of competing on any stage before because he wasn't not confident he could perform well. However, with the belief that giving himself the opportunity to try something different would always create valuable new experience, it has brought him to stand on this stage today.
Hi สวัสดีครับ แพทวินวิทย์นะครับ MB06 นะครับ เป็นเจ้าของช่องอุดมศรีฟาร์มนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนที่คอยเชียร์นะครับ ให้กับ MB06 นะครับ แพทอุดมศรีฟาร์มคนนี้ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้ how do you feel ความรู้สึกนี้เป็นยังไง
ตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็รู้สึก happy รู้สึกสนุกมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆสื่อวันนี้นะครับ แล้วก็มีพี่ๆทีมงานที่คอย support นะครับ วันนี้ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างเลย สนุกมากๆเลยครับ
Now, why did you join Mr. Buriram?
ผมพยายามที่จะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ จากเวทีนี้ครับผม แล้วก็จะมาโชว์ความกล้านะครับสำหรับตัวเราเองนะครับ ในสิ่งที่ใครๆหลาย ๆ คนไม่เคยเห็นก็จะมาโชว์เวทีนี้แหละครับ
Last question. What do you want to be? อยากเป็นอะไร
จริงๆแล้วนะครับ ถามว่าผมอยากเป็นอะไร ผมก็อยากที่จะทำทุกอย่างเลยครับผมอยากลองทำทุกอย่างเลย เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยได้ทำอย่างการประกวดวันนี้เหมือนกันครับ นี่ก็เป็นเวทีแรกของผมยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆด้วยนะครับ
ร้องเพลงได้เหรอ
ร้องเพลง Yes.
Can you sing?
Yes. คนมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ Thank you. ช่องทางการติดต่อนะครับผม TikTok อุดมศรีฟาร์มนะครับ IG pat_udomsrifarm และ Facebook แพทวินวิทย์ครับ